มาเลยแล้วพูดยุ่งงาน เออไปเอาบ้านมา ตัวไม่ได้ไปเอาบ้านไม่ได้ไปเอาบ้าน
โอ้ ให้มันบอกไอ้แดงให้มาทำไอ้นี่ด้วย
มากันให้หมดบ้านเลยนะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปทำที่อื่นสร้างมาเป็นที่อ่ะ
ไปทำที่ไหนได้อีก
ก็ก็ไฟก็ต้องโรงพยาบาล
แล้วเราทำนี่แล้วเราต้องไปทำอะไรไหม
ไม่ทำเลยจ้ะ
จบแล้ว
เพิ่งมาสักแป๊บเองไปงานเข้ามา
นะทำนั้นไม่เป็นมาบุ้มมึงไปทำแทนนะเว้ยไปเรียนเรียนรู้
เบอร์โทรอะไรเอาเบอร์มาเบอร์โทร เบอร์รู้ก็ได้
เสร็จยัง ไปเสร็จแล้วไป
หนึ่ง
อ้าวมาซื้อป๊อกไส้นะมันจะได้เยี่ยมสิบบาทเดียวที่
มี
ที่อำเภอเลย
มีอืมมี
แล้วเราก็มาเกลือมาอุ้มป๊อกเปิ้ลมันก็มาใส่นะสิบบาทก็เลยโพสเอาของตัวเองนะใส่
ปอกที่บ้านเลือกเฟือมแล้วจะปอกอะไรจะปอกอะไรก็ ไป